เวลาที่เราต้องการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ส่วนตัวทางแท็กซี่รถประจำทางรถไฟเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราต้องการเดินทางแบบนี้จริงๆเนี่ยจะมีวิธียังไงบ้างที่ทำให้เราปลอดภัยไม่ติดโควิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันดูนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสวัสดีครับ ก็มีคำถามเกี่ยวข้องกับว่าเวลาที่เราต้องการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ส่วนตัว ทางแท็กซี่รถประจำทางนะครับรถไฟเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่า ถ้าเราต้องการเดินทางแบบนี้จริงๆเนี่ยจะมีวิธียังไงบ้างที่ทำให้เราปลอดภัยไม่ติดโควิดนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันดูนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าการเดินทางในยานพาหนะเหล่านี้เนี่ยมันเข้ากฎที่ว่ามันเป็นสถานที่ปิดและการถ่ายเทอากาศไม่ดีนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีคนที่เป็นโควิดแล้วนั่งอยู่ในรถกับเราด้วยเนี่ยแล้วถ้าเขาไม่ใส่หน้ากากเนี่ยแล้วเขาไอจามพูด หรืออะไรก็แล้วแต่ร้องเพลงอยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยจะทำให้เชื้อกลายเป็น airborne ได้นะครับมันหมายความว่า เชื้อเนี่ยจะอยู่ในบริเวณนั้นน่ะเป็นชั่วโมงเลยลอยอยู่ในอากาศที่อยู่ในรถประจำทางหรือในอะไรก็แล้วแต่นะครับตลอดเวลาแล้วต่อให้เขาออกไปจากที่นั้นแล้วเนี่ยมีคนใหม่ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะติดได้นะครับอันนี้คือเป็นความหมายของการเกิด airborne นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก droplet ที่เราเข้าใจก็คือ มันจะอยู่ในอากาศเวลาที่เราไอจามเนี่ยทุกอย่างมันจะตกลงพื้นถูกไหมครับใช้เวลาไม่กี่นาทีมันก็ตกลงไปที่พื้นแล้วก็เชื้อไม่ได้ลอยไปลอยมาในอากาศทำให้เรา ไม่ต้องกังวลในในแง่ของการที่ว่าเคยมีคนที่เขาเป็นโควิดเดินมาอยู่แถวนั้นแล้วจามทีหนึ่งแล้ว เราติดหรือเปล่านะครับถ้าเป็นในพื้นที่ปิดแล้วต้องกังวลแต่ถ้าเป็นในพื้นที่เปิดเช่นว่าในสวนสาธารณะโล่งๆแล้วมีคนนึงเป็นโควิดและไอจามอยู่ตรงนั้นเนี่ย เชื้อโรคมันตกลงไปในพื้นไม่กี่ไม่กี่นาทีมันก็หายไปหมดแล้วครับนะฮะซึ่งเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราหายใจเราจะติดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยคือมีโอกาสมากๆดังนั้น ดีที่สุดก็คือว่าทุกๆคนเวลาโดยสารนะครับจะต้องใส่หน้ากากให้ถูกต้องนะครับจะเป็นชั้นเดียวสองชั้นหรือยังไงก็แล้วแต่จะต้องใส่ให้ถูกต้องคือครอบทั้งปากและจมูกนะครับ นะฮะถ้าท่านเป็นท่านก็จะได้ไม่แพร่คนอื่นถ้าคนอื่นเขาเขาไม่ได้เป็นอยู่เนี่ยเขาก็จะป้องกันตัวเองได้ด้วยการใส่หน้ากากอันนี้ที่สำคัญก็คือว่าต้องอย่าเผลอนะครับเช่นว่าเวลาที่เราเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะห้องน้ำบนเครื่องบินมันเป็น ตู้เล็กๆถูกไหมครับเป็นห้องเล็กๆซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในนั้นแล้วเราเผลอถอดหน้ากากนะอ่าเนี่ยคือปัญหาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมุติว่าผมเป็นโควิดแล้วผมไปนั่งอยู่ในห้องน้ำเล็กๆบนเครื่องบินแล้วผมดึงหน้ากากออกเนี่ยแล้วพูดหรือจามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเชื้อมันจะลอยอยู่ในนั้นได้ ไปแค่ไหนแล้วเราเข้าไปแล้วเราสูดเข้าไปแล้วโอกาสติดก็มีหรือเปล่ามีแน่ๆนะครับคือดังนั้นเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเนี่ยเราต้องคิดไว้ก่อนว่าคนที่เข้าก่อนหน้าเราเนี่ยมีโควิดไว้ก่อนนะฮะเราจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากเข้าไปในห้องน้ำด้วยแล้วอยู่ในนั้นก็ไม่ต้องถอดนะครับใส่ไว้เลยนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องทำนะครับ อ่านอกเหนือจากนี้ก็คือว่า ผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากแน่นอนคือคนไหนไม่ใส่ไม่ได้ไม่ว่าจะเคยฉีดไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องใส่ให้หมดนะครับจะต้องทำเป็นมาตรการเลยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าเออผมฉีดครบสองเข็มแล้วฉีด booster ไปอีกแล้วด้วยนะฮะเข้าไปในรถเข้าไปในเครื่องบินหรือเรือหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วผมถอดหน้ากากได้ไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าผมก็ยังมีโอกาสที่จะแพร่คนอื่นอยู่ดีแล้วตัวผมก็มีสิทธิ์ติดซ้ำได้อยู่ดีนะครับกรณีแบบนั้นถูกไหมครับ ดังนั้นเรื่องหน้ากากหน้ากากเนี่ยต้องสำคัญมากๆนะครับ นอกเหนือจากนี้คือจะต้องมีการทำความสะอาดมืออย่างดีที่สุดเลยนะครับไม่ว่าเราจะจับต้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การจับของต่างๆเนี่ยคือมี มีเจลแอลกอฮอล์เป็นของตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าของคนอื่นเนี่ยเขา จะมีปัญหาอะไรไหมนะครับคือเราก็มีของเราไว้แน่ๆแน่ๆเพราะว่าเผื่อเราไปในรถแล้วมันไม่มีให้เราใช้เนี่ยเราก็จะได้มีของตัวเองไว้ใช้นะครับคือล้างมือเรา ตั้งใช้ตั้งต่อตั้งแต่ตอนที่เราเข้ารถเลยนะครับเช่นว่าเวลาที่เราเปิดรถเนี่ย แน่นอนว่ารถมันไม่ได้เปิดอัตโนมัติอยู่แล้วถูกไหมครับใช่ว่าเราจะต้องเอามือไปจับ ประตูรถเพื่อดึงเปิดตรงนั้นก็อาจจะเคยมีคนที่เป็นโควิดเข้ามาจับไว้ก่อนก็ได้นะครับเราก็อาจจะมีเชื้ออยู่ที่มือเรามาเกาโดนหน้าแล้วเราก็ติดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับคือเราต้องจับเสร็จปุ๊บเข้ารถคือทำอะไรก่อนอย่างแรกล้างมือครับอ่าล้างมือ แล้วล้างมือไม่พอคือล้างมือแล้วไอแอลกอฮอล์ที่อยู่ที่มือเราเนี่ยถูไอตัวขวดที่ใช้ในการเก็บแอลกอฮอล์ของเราด้วยนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับขวดมันก็เป็นพลาสติกถูกไหมครับ แล้วถ้าเรามีเชื้ออยู่ที่มือแล้วเราไปจับขวดอ่ะขวดก็มีเชื้อถูกไหมครับ แล้วเราแค่บีบเอาแอลกอฮอล์มาล้างมือเฉยๆแต่ว่าขวดนั้นมีเชื้ออยู่มันโดนเสื้อโดนอะไรของเรามันก็มีเชื้อติดๆไปหลายๆที่ด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้จะต้องระวังมากๆนะครับล้างมือตลอดเวลาเลยนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วล้างอย่างน้อยยี่สิบนาทีวินาทีจนกว่ามันจะแห้งนะครับ คนในรถพวกนี้ก็ควรจะต้องทำด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้คือถ้าท่านขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นไปได้รักษาระยะห่างได้ก็ดีที่สุดแต่ถ้ารักษาระยะห่างไม่ได้เช่นว่าในในรถแท็กซี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คนต้องอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะต้องทำมาตรการนี้ให้ดีที่สุดแล้วต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่าหน้ากากที่ท่านใส่อยู่เนี่ยมันแนบไปกับหน้าแน่ๆนะครับเพราะถ้ามีลมเข้าข้างๆเนี่ยเกิดมีคนมีเชื้อลอยมาแล้วท่านหายใจเข้าไปก็มีโอกาสที่จะติดเข้าไปได้นะครับตรงนั้นคือจะต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะฮะ นอกเหนือจากนั้นคือถ้าเป็นไปได้เรื่องของที่นั่งบางคนก็ถามว่าจะต้องทำความสะอาดพ่นฆ่าเชื้อที่นั่งตลอดเวลาหรือเปล่าเช่นนั่งในรถทัวร์ นั่งในรถไฟฟ้าหรือว่าไปเครื่องบินโดยสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยใช่เป็นประเด็นที่จะทำให้ท่านติดเชื้อได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับคือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่ว่ามือเราไปสัมผัสมามันคงไม่มีคนไหนที่เอาหน้าไปแนบกับเก้าอี้ถูกไหมครับอ่าตรงเนี้ยนะดังนั้นสมมุติว่าเก้าอี้ข้างหลังของผมเนี่ยมีคนไอจามแล้วเป็นโควิดเนี่ยสิ่งที่ผมทำผมทำอะไรผมก็นั่งอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับมีแค่หลังเท่านั้นที่ไปโดนนะผมไม่ได้เอาหน้าเข้าไปถูๆกับตัวเก้าอี้แต่อย่างใดนะครับหรือว่าถ้าเรานั่งเครื่องบินจะนั่ง ชั้นประหยัดหรือชั้นธุรกิจหรือ first class หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราคงไม่เอาหน้าไปไถอยู่กับที่นอนหรือที่นั่งของเขาถูกไหมครับคือตรงนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยไปได้อย่างหนึ่งครับท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องฆ่าเชื้อตลอดเวลาแล้วที่สำคัญคือเวลาท่านขึ้นไปเครื่องบินเขามีปัญหาอะไรครับ เขาไม่ให้ท่านพกน้ำเข้าไปเยอะนะครับถูกไหมฮะมีการจำกัดน้ำด้วยครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าท่านจะเอาสเปรย์ฆ่าเชื้อขึ้นไปก็มีแค่จำกัดได้แค่ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะฮะในในต่อคนนั้นท่านเอาไปเยอะก็ไม่ได้นะครับก็เอาไปได้เท่าที่จำเป็นแล้วถ้าท่านจะทำแบบนั้นโดยเอาไปฆ่าเชื้อเพื่อความสบายใจก็ทำได้นะครับคือแอลกอฮอล์ขึ้นไปพวกนี้ก็ก็ก็สามารถที่จะทำได้นะแต่ว่ามันไม่ได้ต้องทำขนาดนั้นนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้สามารถติดได้จากกรณีนั้นส่วนใหญ่ที่ติดก็คือว่ามือของท่านนี่แหละครับ อ่าสมมุติว่าเก้าอี้เนี่ยมีคน ไอจามว่าแล้วผมเอามือไปถูถูถูแล้วลืมล้างมือ แล้วบนเครื่องบินเขาเสิร์ฟอาหารผมไปจับจับแล้วกินเข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีโอกาสติดได้นะครับเวลาที่เราเผลอเผลอเลออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ รถประจำทางเช่นรถแท็กซี่เนี่ยอย่างน้อยเวลาที่เราอยู่ในรถเนี่ยจะไม่ค่อยนานแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ก็คงจะใส่หน้ากากกันนะครับเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยนะครับที่นั่งไปกับเรานะอาจจะเป็น ใครก็แล้วแต่นะครับถ้ารถไฟฟ้าก็แน่นอนว่าต้องใส่หน้ากากทุกคนถ้าเกิดสมมติหนึ่งคนในนั้นเนี่ยเป็นคนที่เขาไม่ใส่นะถ้าเป็นผมผมจะทำยังไงคือ ก็แน่นอนอยู่แล้วคนไทยเราก็ไม่ค่อยกล้าบอกกันถูกไหมครับว่าให้เขาใส่หน้ากากหรือบางทีเขาไม่มีหน้ากากมาเราจะทำยังไงถ้าเป็นผมนะครับผมจะไม่ขึ้นตู้เดียวเขาจะย้ายไปขึ้นตู้อื่นเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ขอเสี่ยงดีกว่าต่อให้เราไปสายไปช้าแต่ถ้าเราติดโควิดขึ้นมาของจริงเนี่ยเราก็จะแย่กว่านะครับเราไปอยู่ที่อื่นจะดีที่สุดหรืออย่างนี้ก็ห่างเขาให้มากที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำ นะฮะถ้าเป็นเครื่องบินเดี๋ยวนี้เขานั่งห่างกันอยู่แล้วเขาไม่ได้นั่งมานั่งที่ติดติดกันอย่างนั้นนะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเรารู้ว่าการที่นั่งติดกันเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสติดตัวเชื้อโควิดได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเดินทาง ทางไหนนะครับคือผมยังคิดว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ ล้างมือให้บ่อยๆไม่ว่าเราจะจับอะไรมาก็ล้างมือนะครับรวมทั้งล้างขวดแอลกอฮอล์ของเราด้วยนะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งคือลืมพูดไปของคนที่ใส่ชุด ชุดหมีเลยนะครับ ใส่คลุมหัวมีผ้าปิดหัวใส่ชุดคลุมทั้งตัวใส่ถุงมือให้ครบพวกนี้ถามว่าจำเป็นแค่ไหนส่วนตัวผมผมไม่คิดว่ามันจำเป็นเลยนะครับแล้วถ้าผมเดินทางผมก็ไม่ใช้ด้วยเพราะว่าอะไร คือตรงนั้นมันไม่ไม่ใช่ส่วนที่ท่านจะติดเชื้อมาได้ครับเชื้อโรคมันไม่ซึมทางผิวหนังเชื้อโรคมันไม่ซึมเข้าทางมือนะครับเชื้อโรคมันไม่ซึมเข้าทางเท้าของท่านหรือตรงไหนก็แล้วแต่มันไม่เข้ามาทางนั้นหรือมันไม่เข้าไปทางหัวทางผมอะไรเงี้ยนะครับแต่มันจะเข้าทางที่ท่านจะเอามือเนี่ยไปแตะโดนจมูกทางปากโดนตาเงี้ยมากที่สุดนะครับรองลงมาจากการหายใจเข้าไปนะครับอ่าพวกนี้ถ้าท่านสามารถปกป้องบริเวณหน้าตัวเองได้เนี่ยท่านก็จะโอเคไม่มีปัญหาละนะครับ สำหรับท่านซึ่งใส่ถุงมือถุงมือไปจับอะไรแล้วมันก็สกปรกอยู่ดียังไงท่านก็จะต้องล้างมืออยู่ดีนะครับไม่ว่าถุงมือท่านจะอะไรก็แล้วแต่ท่านไม่สามารถใช้ถุงมือนั่นน่ะ ถอดแล้วก็กินข้าวได้เลยนะครับท่านจะต้องถอดล้างมือแล้วถึงกินข้าวอ่าถึงจะต้องทำแบบนั้นนะครับ หรือบางท่านกลัวมือแห้งมากๆก็ใส่ถุงมือแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยล้างเฉพาะตรงถุงมือได้ไหมก็ได้นะครับมันก็ได้ผลเหมือนกันแต่ท่านคือใส่ถุงมือไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรยกเว้นแค่เราสบายใจแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ก็ สรุปไปประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ